อันนี้เป็นต้นคริสต์มาส ต้นที่ สาม แต่ปีที่สองของป้านุชนะคะ ก็คนเราบางครั้งไม่จำเป็นต้องมีทุกอย่าง นะคะ มีเท่าที่คุณจะทำได้ สิ่งแน่นอนคือสิ่งไม่แน่นอนนะคุณ บางครั้งชีวิต ก็วันนี้ตกแต่งต้นคริสต์มาส ก็ใช้ของที่เราเคยมีเมื่อปีที่แล้ว ก็ใช้สกอตเทปแปะ นะคะ ก็ต้องมาดูกันว่าสกอตเทปนี้มันจะอยู่ได้นานไหม วันนี้ก็ได้ประมาณแค่นี้ก่อน เพื่อนๆล่ะคะ มีใครจัดต้นคริสต์มาสบ้างเอ่ย ป้านุชเคยจัดต้นแบบต้นใหญ่ๆ มีบ้านหลังใหญ่ๆ จัดเหนื่อยค่ะ ตอนนี้ชีวิตบั้นปลาย ขอเล็กๆ ติดกำแพงก็พอ Merry Christmas นะคะ Happy Holiday ก็เดี๋ยวค่อยมาดูนะคะว่า ตอนเสร็จแล้ว หวังว่าพรุ่งนี้คงจะเสร็จ แล้วก็คอยติดตามช่องป้านุช ว่าป้านุชแต่งต้นคริสต์มาสจะออกมาหน้าตาเป็นเช่นไร อันนี้วันแรก วันนี้ก็จะมาลื้อของ มาแต่งต้นคริสต์มาส ของก็อยู่ในกล่องนะคะ ก็ประมาณนี้ ก็เดี๋ยวจะทยอย ขนขึ้นไปข้างบนนะคะ ก็มีสกอตเทป ต้นคริสต์มาสที่นี่ป้านุชจะไม่ จะไม่ซื้อเป็นต้นนะคุณ เพราะหนึ่งมันเป็นพลาสติกป้านุชไม่ชอบกลิ่นพลาสติก นะคะเพื่อนๆคนไหน แต่งต้นคริสต์มาสที่บ้านบ้างเอ่ย มาแบ่งปันให้ดูหน่อยสิ หรือแต่งที่เมืองไทย คนไทยเดี๋ยวนี้จัดงานคริสต์มาสใหญ่กว่าเมืองนอกอีกนะคะ ที่เห็นใน YouTube อะนะ หรือที่นะที่เขา ไปเดินข้างนอกแล้วบอกอุ้ยสวยกว่าประเทศนอกอีกนะ อะไรประมาณนั้นนะคะ แต่ป้านุชก็ประมาณ จัดแบบง่ายๆ เอาต้นแบบง่ายๆนะคะ ก็เพิ่งได้ผ้าปูโต๊ะผืนใหม่มา ปีนี้ก็คงไม่เชิญใครนะคะ เพราะว่า อยากจะอยู่แบบเงียบๆ ไว้ทุกข์ด้วยนะคะ แต่เราก็ ทุกข์นานก็ไม่ได้นะคะ มันก็ไม่ดีต่อสุขภาพของผู้สูงวัยนะคะ เราก็จะได้แต่คิดถึงลูกชายนะคะ เขาก็จากไปแล้ว ความฝันของป้านุชก็ คงจะไม่ได้เป็นจริงแล้ว หวังว่าสักวันหนึ่งลูกๆจะมา อยู่ที่นี่นะคะ อยู่ในงานคริสต์มาสของป้านุชกับลุงทอมก็ คงจะไม่มีแล้ว ฉะนั้น ชีวิตเราก็ต้อง move on เดินหน้าต่อ ก็นี่ค่ะ ก็ได้ อะไรอันนี้ กล่องทิชชู่ เดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วจะมาถ่ายให้ดู อันนี้น่าจะคุมฝาชักโครก คริสต์มาสปกติเนี่ยมันแล้วแต่นะคะเพราะยุคปัจจุบันนี้ก็ยังมีคนที่ยังนิยมตกแต่งบ้านนะคะมีครอบครัวมามาเจอกันมากินข้าวกันมาสังสรรค์กันนะคะสมัยก่อนตอนป้านุชมาอยู่แคนาดาใหม่ๆนะอยู่กับสมัยสามีคนแรกนะมันก็เป็นประสบการณ์นะคุณมันก็เป็นประสบการณ์ที่ดีอย่างหนึ่งก็คือเราไม่เคยแต่ที่แน่ๆเลยตอนแรกเข้ามาอยู่บ้านหลังแรกก็คือมันเป็นคอนโดพื้นที่มันไม่มีเพราะว่าว่าที่สามีเก่านี่ขนสิงสาราสัตว์เหมือนสถานเอ่อพิพิธภัณฑ์เป็นมิวเซียมก็เลยเราก็เลยไปเช่าบ้านนะคะไปเช่าบ้านที่อยู่ใกล้ๆบ้านพ่อบ้านแม่เขาแถวมิสซิสซากาเขาก็ดีนะเขาค่อนข้างที่เป็นผู้ชายที่แบบ Family นะคะ Family เขาก็เลยไปซื้อต้นคริสต์มาสสูงมากนะคะแล้วก็เอาไปที่บ้านที่เราเช่ากันหนึ่งเดือนทำไงอ่ะเขาได้แต่ซื้อแต่เขาไม่แต่งไงไอ้เราก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงเราก็ไปหาซื้อหนังสือแมกกาซีนมาดูว่าเออไอการแต่งต้นคริสต์มาสจะต้องแต่งยังไงเขาก็สักแต่ว่าซื้อเขาก็ไม่บอกเรานะว่าเออเธอต้องทำอย่างนี้นะเธอต้องทำอย่างนั้นนะหรือต้องเตรียมอย่างนี้นะแล้วเธออย่าทำอย่างนี้นะคุณคุณมาอยู่กับสามีต่างชาติอ่ะบางทีคุณจะไปถามอะไรเขาตลอดมันไม่ได้นะคะเขาไม่ได้อยู่ให้เพราะเขาก็ต้องทำงานฉะนั้นคุณก็ต้องมีความรู้รอบตัวด้วยการหาความรู้นะอย่างเรื่องของปนุจะเล่าให้ฟังก็คือการแต่งต้นคริสต์มาสก็เขาก็ซื้อต้นคริสต์มาสมาต้นใหญ่มากนะคะแล้วก็มีกลิ่นเพราะมันมาจากคอสโก้มันจะเป็นเป็นพลาสติกอะไม่รู้คุณเคยถ้าคุณไปโลตัสอะมันจะเป็นคล้ายๆอย่างนั้นอะกลิ่นแรงมากแล้วเราก็ไม่ชอบใช่ไหมพอเราไม่ชอบปุ๊บเราก็ต้องปิดจะปิดจมูกปิดปากเพราะเขาซื้อมาแล้วมันจะเป็นแบบเป็นต่อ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 ก็คือมีกี่ช่นข้างบนสุดตรงกลางแล้วก็ตรงกลางแล้วก็ตรงกลางแล้วก็เป็นคล้ายๆจิ๊กซอว์มาต่อต่อต่อกันแล้วจะเป็นก้านแบกมาแบกมาแบกมาสนุกไหมมันก็สนุกนะคุณแล้วเราก็ไปเที่ยวหาซื้อไอ้ตัวห้อยพวกเนี้ยอันนี้เป็นเป็นบ้านที่เป็นขนมแต่อันนี้กินไม่ได้นะคะมันทำมาจาก candy ก็คือจำลองมามันจะมีไฟด้วยนี่เห็นไหมมีไฟน่ารักไหมน่ารักอยู่นะนี่อันนี้ก็ไว้ห้อยห้อยต้นคริสต์มาสนะคะแต่ปนุษไม่มีต้นคริสต์มาสที่นี่ก็อาจจะไม่ห้อยอันนี้อาจจะวางก็นี่ค่ะเขาซื้อมาเราก็ทำหน้าที่ไปหาซื้อไอ้ตัวพวกนี้ภาษาอังกฤษปนุษจำไม่ได้ Ornament เนาะ อันนี้ซื้อมาเมื่อปีที่แล้วนะคะ ถ้าเกิดใครติดตามช่องป้านุชเมื่อปีที่แล้วน่าจะเห็นนะคะ ไม่รู้เห็นหรือเปล่า เดี๋ยววันนี้ ก็เดี๋ยวจะทำให้ดูอีกรอบหนึ่งแล้วกัน แต่ไม่รู้ว่าสกอตเทปจะพอหรือเปล่า เมื่อวานไปเดินซื้อสกอตเทป อันเดียวนะคุณ ไม่ใช่กล่องหนึ่งเนี่ยอันเดียวเนี่ย ตั้งห้าเหรียญใช่ไหมเหรียญหนึ่งมันยี่สิบสองบาท อันหนึ่งก็เกือบห้าสิบบาท แพงมากของเดี๋ยวนี้อะไรก็แพง ก็เลยไม่กล้าซื้อเนี่ยอย่างเงี้ย สมัยก่อนซื้ออันแค่ไหร่เหรียญหนึ่งอะเต็มที่ เมื่อวานนี้ไปจับดูเกือบห้าเหรียญสี่เหรียญสามสิบเก้าบวกภาษีอะห้าเหรียญบอกผักไว้ก่อน ไม่รู้ว่ามีสามอันจะใช้พอหรือเปล่า ก็ลองต้องลองลุ้นดู ก็เนี่ยไอ้ candy นี่ก็อร่อยนะคุณ เนี่ย สมัยก่อนไม่ชอบเลยนะ แต่พอลองกินมันก็โอเค เนี่ยเขาก็จำลองนะคะจำลอง ก็เนี่ยแฟนเก่าเขาซื้อต้นไม้มาป้านุชก็จัดเท่าที่จะจัดได้ คุณเชื่อไหม จัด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 ไป ต้นใหญ่มันก็ออกมาเท่าที่แบบเสียดายนะ ตอนนั้นก็ไม่ได้มีกล้องไม่ได้มีอะไรแบบนี้เนาะเราก็ไม่รู้จะว่าจะต้องมาทำช่อง YouTube หรืออะไร ก็ทำได้เท่าที่ทำได้ มันก็สวยนะคุณ แต่ประเด็นก็คือของขวัญเนี่ยมันเยอะมาก ก็คือมันจะมีของขวัญใต้ใต้ใต้ต้นไม้เรา ต้นคริสต์มาสเรา แล้วก็เราก็ต้องขนไปที่บ้าน บ้านพ่อบ้านแม่ก็คือพ่อตาแม่ยายใช่ไหมคะพอขนไปปุ๊บ ก็ต้องแอบนะคะนี่มีการแอบ ฉะนั้นในคริสต์มาสเนี่ยเด็กๆอาจจะชอบ ผู้ใหญ่นะจะไม่ค่อยชอบหรอกเพราะอะไรเพราะมันเหนื่อยและเหนื่อยไม่ไรเสียเงินนะคะ แต่เด็กๆเนี่ยเขารู้เขาจะได้ของลงของเล่นกัน ฉะนั้นเราก็เลยรู้สึกว่า เออ เรามานึกเสียใจ ไม่ได้เสียใจสิเขาเรียกว่า น้อยใจว่า เออทำไมลูกเราไม่มีโอกาสได้ของแบบนี้ เพราะว่าตอนที่เราอยู่เมืองไทย เราก็ไม่มีโอกาสที่จะมีต้นคริสต์มาสหรือแม้กระทั่งปีใหม่ หรืองานปาร์ตี้อะไรก็แล้วแต่นะคะพอมาถึงที่นี่ปุ๊บ ครอบครัวเขาเป็นครอบครัวใหญ่ไงเขามีทั้งหลานพี่มีน้องทุกอย่างก็คือครอบครัวเขาหมด คนที่มาอยู่เมืองนอกแล้วเราไม่มีครอบครัวเรามาเราเหงานะคุณเราเหงามาก ฉะนั้นเราก็ต้องนึกยิ่งถ้าป้านุชอย่างเงี้ย คนมีลูกเนี่ยเราต้องคิดถึงลูกว่าเออเนาะเสียดายนะทำไมลูกเราไม่มานะคะ อยากให้เขามามาสักปีหนึ่งมาสักเดือนหนึ่งช่วงคริสต์มาสอะไรเงี้ยมันก็น่าทางจะดี แต่สุดท้ายป้านุชก็ยังอยู่คนเดียวเหมือนเดิม บางทีมันเป็น emotional year นะคุณ มันเป็น emotional เป็นอารมณ์ที่แบบเศร้านะคะ เศร้าใจ ที่ไม่มีครอบครัวมาอยู่ ฉะนั้นคนที่อยู่เมืองนอกเนี่ย ถ้าคนอยู่คนเดียวเหมือนป้านุชน่ะ ทุกคนจะเข้าใจในสิ่งที่ป้านุชพูดนะคะ แต่เราก็ต้อง ดำเนินชีวิตของเราต่อไปนะคะ ก็เนี่ยพอ เขาซื้อต้นคริสต์มาสมาป้านุชได้ปวดหัว ไปสามวัน เพราะว่ามันยังยังไม่คุ้นกับไอ้กลิ่นต้นไม้ที่เขาซื้อมาให้ พอวันที่ ยี่สิบสี่ Christmas Eve ใช่ไหมที่เขาเรียก Christmas Christmas Eve แล้วก็มี Christmas Day อ่า Christmas Eve ก็คือเขาไปกินดินเนอร์กันที่ครอบครัวคุณจะกินที่บ้านก็ได้ หรือจะกินข้างนอกก็ได้ แต่ตอนนั้นรู้สึกจะกินที่บ้านแม่เขาอะนะคะก็ทุกคนมาจัดเต็ม ก็ดีอย่างว่าเราไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องทำอาหาร ก็แม่เขาก็ค่อนข้างที่จะ traditional ก็คือเหมือนต้นฉบับนะคะ เราก็ ช่วยเขาล้างจาน พอ Christmas Day ตื่นแต่เช้า Christmas Day วันที่ ยี่สิบห้า คือทุกคนจะได้ โอกาสแกะของขวัญละ อ่าป้านุชก็ซื้อของขวัญที่สามีเก่าสั่งมาว่าเออซื้อให้ใครบ้าง ซื้อให้ใครบ้าง แล้วถ้าเราซื้อของเขาเขาห้ามรู้ ถ้าเขาซื้อให้เราเราก็รู้ไม่ได้ นี่คือธรรมนบธรรมเนียมของเขานะคะ ก็ประมาณว่าต่างคนก็เราก็ลุ้นว่าเราจะได้อะไร ไอ้สิ่งของน่ะมันไม่เท่าไหร่หรอกคุณมันอยู่ที่ว่าเออเขาใส่ใจเราไหม คนที่เราอุตส่าห์ห่อของขวัญให้เขาใส่ใจเราไหมนะคะ ก็แกะของขวัญกันป้านุชก็รู้สึกหมั่นไส้กับหลานเขานะ หลานบางคนที่แบบโตหน่อยแล้ว อุ้ยไอ้นี่ไม่อยากได้เลยไอ้นี่ไม่อยากได้เลย ไม่เห็นสวยเลย ไม่เห็นชอบเลย บางทีพี่น้องเขาหุยอันนี้ถูกจังเลย เรานึกอยู่ในใจนะ มึงได้ก็ดีเท่าไหร่แล้ว บ้านฉันยังไม่ได้สักคนหนึ่งลูกฉันยังไม่ได้เลย บางทีเราก็อิจฉานะคุณ เออ ใช่ไหมถ้าคุณอยู่เมืองนอกคนเดียวเนี่ย โดยที่ครอบครัวหรือลูกหลานไม่ได้อยู่กับคุณ เราก็ต้องมานั่งนึกว่าเออทำไมลูกเราไม่ได้แบบนี้ทำไมแม่เราไม่ได้แบบนี้ทำไมญาติพี่น้องเราไม่ได้แบบนี้ เพราะเรามาอยู่ต่างประเทศ ก็หมดไปใช่ไหมคะพอมาแกะของของเราผัวเราเน่ะซื้อของดีๆให้นะคะเราก็ถือว่าดีใจเราก็ได้เสื้อกันหนาวและอันนี้ปีแรกนะ เสื้อกันหนาวเสื้อ ของอะไรแล้วแต่ที่เขารู้สึกว่าเออ เราน่าจะชอบ เราก็ชอบแหละไอ้ไอ้ที่มันไม่ชอบมันก็มีไงแต่เผอิญเขาก็ให้ receipt แล้วเราก็ไปเปลี่ยนสีเปลี่ยนไซส์เปลี่ยนอะไรก็แล้วแต่ แต่พวกพี่สะใภ้นะคะ ให้ของกระจอกมาก เราก็พยายามที่จะไม่คิดมากนะคะพยายามที่จะไม่คิดมาก ก็พอกลับมาบ้านเช่า พอรู้ว่าวันที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดเนี่ย ส่วนใหญ่นะ สมัยก่อนนู้นตอนนี้ยังอยู่กับสามีคนแรกนะ วันที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดเนี่ย บ้านบ้านป้านุชเนี่ยก็คือบ้านสามีเนี่ย เราจะออกต่างประเทศกัน ก็คือเที่ยวต่างประเทศก็อย่างเม็กซิโก จาเมกาใช่ไหมแล้วก็ ที่ไหนอีกที่หนึ่ง เม็กซิโก แต่เม็กซิโกนี่ไปบ่อย ไอ้เราก็ไม่รู้เนาะอันนี้พูดถึงปีแรกนะปีแรกที่ป้านุชมีโอกาสได้แต่งต้นคริสต์มาสปีแรก ไอ้ความที่เรารู้สึกว่าตอนแต่งมันก็งานเยอะ ฉะนั้นตอนเก็บงานก็เยอะฉะนั้นเราก็ไม่รู้เนาะเราก็แบบ พอเรารู้ว่าพรุ่งนี้มะรืนนี้เราจะต้องเดินทาง วันที่ยี่สิบหก ใช่ไหมคะวันที่ยี่สิบหก Boxing Day Boxing Day เนี่ย ป้านุชเก็บทุกอย่างค่ะ เก็บทุกอย่างเพราะว่าบ้านเช่าเนี่ยพอเรากลับมาจากเอ่อกลับมาจากเอ่อคริสต์มาสเนี่ยมันจะต้องคืนบ้านให้เขา ถูกไหมคะวันที่สิบห้าใช่แล้ววันที่สิบห้าไปกินดินเนอร์ไปแกะของขวัญบ้านพ่อบ้านแม่เอ่อคุณชายสามี พอวันที่สิบห้ากลางคืนกลับมาบ้านปุ๊บป้านุชเตรียมเก็บทุกอย่างลงกล่องทุกอย่างหมดเลยจนวันที่ยี่สิบหก ตื่นเช้ามา คุณสามีลงมาบอก เธอต้นคริสต์มาสหายไปไหนเราก็บอกใส่กล่องเรียบร้อยเก็บแล้วรอขนอย่างเดียว เขาก็หัวเราะใส่ไอ้เราก็นึกว่า ทำไมอะไม่เก็บเหรอเพราะว่าเดี๋ยวเราก็ไปต่างประเทศกันเราต้องไปที่เม็กซิโกกันก็บอก ต้นไม้เนี่ยส่วนใหญ่อะเขาให้ตั้งจนกว่าจะถึง ปีใหม่ เราบอกเอ้าเธอก็ไม่บอกฉันฉันจะไปรู้เหรอฉันก็ไม่อยากเหนื่อยอยู่คนเดียวแล้วเดี๋ยวเราจะต้องไปเที่ยวกัน ไอ้ความที่เขาก็ไม่ได้บอกเราว่าบ้านหลังเนี้ยเช่าจนถึงปีใหม่ ไอ้เราก็ไม่อยากเหนื่อยใช่ไหมคะฉะนั้นเราก็เราก็เก็บทุกอย่าง อันนั้นก็เลยเรียนรู้ว่าออกการตั้งต้นคริสต์มาสเนี่ยถ้าคุณตั้งแล้วเนี่ย คุณ สมควรหรืออาจจะหรือแล้วแต่นะคะก็คือตั้งจนถึงปีใหม่เลยก็คือมีฉลองเหมือนกับบ้านเราจะได้มีสีสันมีแสงไฟมีเหมือนซาลาเบตอะไรประมาณนี้นะคะก็ แล้วแต่คนนะคะนี่คือ ประสบการณ์ที่มาแบ่งปันช่วงคริสต์มาสนะคะช่วงคริสต์มาสก็ป้านุชก็ มาอยู่บ้านลุงทอม พี่ทอมนี่ก็เข้าปีที่สอง ปีที่สองปีนี้ก็อาจจะ อึดอัดหน่อยเพราะว่าตอนนี้มีคน <laughs> ปลดเกษียณอยู่บ้านส่งเสียงดังอยู่ข้างบน กำลังจะหามุมหาที่ นี่ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า คลิปถัดไป ป้านุช จะแต่งต้นคริสต์มาสหน้าตาลักษณะยังไงก็เนี่ยค่ะก็เลยอยากจะ กลับมาทำช่อง YouTube นะคะช่วง ปลายปี แล้วก็เดือนสุดท้ายของปีสองพันยี่สิบห้านะคะก็ยังมีอีกหลายที่ที่อยากจะออกมาคุยในการ ทำช่อง YouTube นะคะแล้วก็เดทผู้ชายต่างชาติก็คือ ไปเจอลุงทอมที่ไหนอ่าไปเจอเขาได้ยังไงนะคะก็จะพยายามจบ คอนเทนต์นี้นะคะเพื่อจะได้เริ่มต้นคอนเทนต์ใหม่ก็ยังไงก็ฝากช่องด้วยนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ให้ด้วยบางเรื่องอาจจะมีสาระ บางเรื่องป้านุชอาจจะดูเศร้าๆนะคะอย่างที่รู้ๆกันถ้าใครติดตามช่องป้านุชก็คือยังอยู่ในช่วงเวลาของที่ลูกชายเพิ่งจะเสียครบหนึ่งเดือนไปเองนะคะเมื่อวันที่สิบหก เขาเสียไปเมื่อเดือนพฤศจิกาวันที่สิบหก ธันวาวันที่สิบหกก็แค่หนึ่งเดือน เวลามันผ่านไปเร็วนะคุณ เราก็ต้องใช้ชีวิตต่อไป เพราะเรายังอยู่ บางทีป้านุชก็รู้สึกว่า ทำไมเขาไปเร็ว แต่พอคิดมาอีกแง่นึงก็เออ เขาไปสบาย เรายังอยู่ เรายังต้องใช้ชีวิตอยู่ เราต้องอยู่ยังไงให้สบาย นะคะ ก็ฝากช่องด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าคลิปถัดไปว่าต้นคริสต์มาสป้านุชจะหน้าตาออกมายังไง โอเคนะคะ บาย